คั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อย อร่อยดี เดี๋ยวไปฝากคุณแม่ น้องสาว พี่ๆ น้องๆ และลูกชายนะคะ สีสันก็โอเคเนาะ น่าจะพอได้แล้วค่ะ ถ้ามากกว่านี้น่าจะ เดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะ อร่อยอร่อย มันๆ ไม่แข็งค่ะ เก็บในนี้เลยนะคะ อร่อยอร่อย นี่ท่ามกลางสายฝนค่ะ อร่อยอร่อย ของฝาก ของฝาก เอ้ย เรียบร้อย